บอกว่า <laughs> ขี่ม้าแก้มขี่หมด
อืมเดี๋ยวเราไปจีบตาใจบ่
อืม
อืม
ธรรมดา
ว่าธรรมดาบ่นี่
อืม
นี่บอกว่าจะจีบตาใจ แต่งเองอีกอยากได้พอแห้งบ่
อืม อืม อืม
อยากได้ตาใจแห้งแต่งเองเลย
อืม
แต่งสินสอดจักแสน
อืม สองแสนป้าย
สองแสนไป <laughs> ดีบ่ผู้สาวแต่ง
อืม เบิดบักแต้งสองถุงบักแต้งบักบักบักแต้งไทย
อืม
เขาตั้มกินเกือบเบิด
ดอกพริกมันคือบ่เผ็ด
ขาไก่สามโต้
ตาใจพริกมันไม่เผ็ดนะ
อืม ถ้าบักพริกสด กิโลละตั้งเลยนี่
แต่มันบ่เผ็ดเลย
อืม อืม อืม
ย่านเนี่ยบ่นี่
มันบ่เผ็ดอีหลีเด้
มันซื้อไอ้นั่น ตลาด
มันใส่ยาหลายบ่
อืมมันฉีดยาหลาย มันจะแม่งมากินมาตัดไปหน่อย
มันคือของพญาใจบิดเสี่ยวบิดสาย
อืมคือของคนหายใจแล้วหัวหายใจเลยหัวไอ้หน่วยยิกหน่วยงอเบิด
แดงเต็มต้นก็เป็นคนไปเก็บ
อืมสุก
ให้มัน ให้มันมีคนไปเก็บหยุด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 
อืมมันสุกแล้วนี่ พอพอฉีดยาสองเทื่อเอ้า
พอเห็นแล้ว
โอ้บหล่นเลยเว้ยพอว่า
มันแดง
อืมมันมันเริ่มสุกแล้ว เขาทาอยู่ตัวนี่บ่
ปกติมันต้องโดนแต่ก็สั่งกันเน่า
เขาไม่ได้ฉีดยาเน่าแล้ว
พ่อ
อืมมันเหยียบมือพออ่ะ มันต้องวิ่ง
เฮ้ยหนูเหยียบยัง
มันต้องวิ่ง
เออ ไป
อุ้ย
หนูสิอยู่นี่ประจำ
มันยังไงเหรอ
เย้บักบักสลอนอยากกินน้ำมัน
อุ้ยกูเหลือใจคน เจนหมุนเขามาดัน
ดัน ดันเอา
พูด
มันบ่เผ็ดเด้น้องเบสเดี๋ยวไปเฮ็ดจังซั่นนี่ก็แสบตาพริกมันบ่เผ็ดเดี๋ยวมันกินได้เลย พริกมันบ่เผ็ด ปกติอากินมาแล้วพริกมันบ่เผ็ด
เบิ่งนี่อย่างนี้ เว้ย
เอาให้แม่กินแน่น้องเบสป้อนแม่แน่ ยามแม่ก็ว่าบ่ได้กิน
อืม
กินแต่เจ้าของ
มันกินแต่มัน
อืม
เอามา
หูจักดูแลแม่แน่แม่
แม่
ยามขี้แม่ยังเช็ดดาก อืม <laughs> จะให้แกกินสองหน่วย
ทีเดียวสองลูก
อืม
แม่ไผคนนี้แม่ไผ แม่
เขา
แม่ป๊อบเด้เนี่ย เรียนมาก็เอิ้นป้าป๊อบป้าเปิ้น
อืม
อันนั้นก็ พ่ออาสัม เขาเอิ้นลุงสัมบ่เห็นบ่ แนว
<laughs>
<laughs> เจ้าของก็ลูกทิดป๊อบบ่ แม่นบ่ อามีติบ่มีพ่อกับแม่เลยบ่มีเครือญาติเลย
ก็พอใจดีกว่า
<laughs> บ่